หาสวัสดีครับมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่ใน Bleach Soul Resonance นะครับผมวันนี้ขออนุญาตมาแปล skill ของงินนะครับเอ้ยไม่ใช่แปล skill ของกิมจอนะครับแล้วก็สรุปกิมจอเป็นสายอะไรอ่ะแล้วตัวละครใหม่อีกสามตัวตอนที่จะเข้าต่อเนี่ยคือใครนะครับก็อันนี้อยู่ที่เขาว่าเขาจะเข้านะแต่ว่าโอกาสกิมจอเข้าเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละเออเพราะว่ามันมี skill หลุดออกมาเยอะแต่ก็ไม่แน่นะเหมือนตอนไอเซนไงตอนแรกก็ skill งินหลุดมาก่อนเสร็จแล้วก็ไอเซนค่อยมาทีหลังก็ปรากฏว่าไอเซนเข้าหลังเพราะอันนี้ก็บอกไม่ได้คือบอกได้ว่ากิมจอมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับแต่ว่าอันนี้ก็อยู่ที่เขาบางทีเขาอาจจะแบบเซอร์ไพรส์เอ่ออาจจะเอาซานาคิมาก็ได้หรือว่าอาจจะเอาโอคิโอล่ามาก็ได้ใช่ปะล่ะเออกิจกรรมมันเท่ดีมีอาจจะมีคนเรียกร้องเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าแล้วก็วิธีการฟาร์มคือว่ากิมจอจะมาเนี่ยอีกตั้งเก้าวันใช่ไหมตอนนี้เราควรจะฟาร์มอะไรใช่ไหมครับเดี๋ยวมีขออนุญาตบอกครับการ์ดรันเงคูหาจากไหนครับเอ่อเปิดจากตู้ธรรมดาปกติเลยครับไม่ต้องห่วงเดี๋ยวมันมีแจกเดี๋ยวตอนวันที่ยี่สิบสามเดี๋ยวมันมีการ์ดมาแจกครับเพื่อนๆไม่ต้องห่วงอ่าแล้วก็สรุปการหาเพชรและตั๋วแปดสิบใบฟรีเพื่อจะเปิดกิมจออีกเก้าวันนะครับทำยังไงบ้างอ่าเดี๋ยวเอาแปล skill ไปก่อนเลยแล้วกันมาข้อมูล skill ขอบคุณจาก Data Beat เอส อาร์ ด้วยนะครับอย่าลืมไปติดตามแฟนเพจเขาด้วยนะครับข้อมูลค่อนข้างดีนะครับอ่ะอันนี้เป็นรูปการ์ดก่อนเลยครับอ่ะรูปการ์ดกิมจอโอกาสที่จะเป็นกิมจอสูงมากแต่อย่างที่บอกตอนนั้นงินก็เคยแบบงินก็มารูปแบบนี้แหละ <laughs> แล้วก็ไอเซนมาเฉยเลยก็เลยแบบไม่ค่อยมีใครกล้า confirm เท่าไหร่แต่ก็น่าจะใช่นะครับอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มเลยแล้วกันนะครับแปล skill นะครับกิมจอโจมตีปกตินะครับ Laser Claw โจมตีกรงเล็บด้วยสถานะความเสียหาย สามร้อยแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี หก ฮิตนะครับแล้วก็ติด Spiral ให้กับตัวเองด้วยเดี๋ยวคงจะบอกแหละว่าไอ้ buff นี้ติดเราตัวเองได้อะไรนะครับ skill แยกย่อยโอ้เหมือนอิจิโกะเลยนะบางใครนะครับ skill แยกย่อยโหหนึ่ง สองเลยไอ้ตัวนี้เน้นแยกย่อยแน่นอนอะ Rising Dragon โหชื่อโคตรเท่เลยหลังจากใช้ให้เตะโจมตีปกติโอ้โหนี่เขียนเตะไอ้ให้ให้แตะให้แตะมีอันเตะถ้าเกิดเตะนี่ก็คือสายหมัดแน่นอนเนี่ยเคลื่อนที่เหนือเป้าหมายอย่างรวดเร็วนะครับและเหยียบกระแทกลงมานะครับเทคนิคไฟฮิตอ่าหรือ skill ต่อสู้ขั้นที่หนึ่งนะครับแอร์บัสโจมตีเป้าหมายสองครั้งติดต่อกันด้วยใบมีดที่ขานะครับสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีหากปล่อยจังหวะที่ถูกต้องจะสามารถยกเลิกการโจมตีของ monster และกระตุ้นเอฟเฟกต์ได้ด้วยมีเอฟเฟกต์คลัสด้วยนะครับอ่ะต่อไปในส่วน skill แยกย่อยสองนะครับ skill ต่อสู้ Demon Slash นะครับเคลื่อนที่เหนือเป้าหมายได้ทันทีและปล่อยการฟันด้วยใบมีดอย่างรวดเร็วนะครับ skill ย่อยสาว <laughs> skill แยกย่อยเยอะมากเลยอะ skill ต่อยอดขั้นที่สองนะครับอ s ซูล่าโอ้โหนี่มันอ s ซูล่าสไตล์หรือเปล่าวะเนี่ย ใช้ Perdition Beam สองหน่วยและแตะ skill ต่อสู้หลังจากใช้งานนะครับพุ่งพุ่งขึ้นอวอาอากาศ <laughs> กูจะเกือบอวกาศแบบพี่เต้แล้วไม่ได้แล้วกูจะไปคุยติดต่อมนุษย์ต่างดาวแล้วไม่ใช่แล้วนะและทิ้งตัวกระแทกลงเห็นเห็นวันนี้แกบอกว่าแกจะให้ไดโนเสาร์คืนชีพอยู่ใช่ไหมโหผมนี่บอกเลยว่าเครียดๆอยู่เนี่ยอ่านข่าวแกนี่ฮาเลยนะเออสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีนะครับ skill ultimate Panther King นะครับกิมจอจะปลดปล่อยพลังทั้งหมดโอ้ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ก็ยังถือว่าเบามากเลยนะเออของยินมันต้อง สามพันหกร้อย เลยนะเพื่อนอ่าปัดป้องซิตติ้งนะครับเซลติ้งอ่ากิมจอพุ่งหาเป้าหมายรวดเร็วปัดป้องความเสียหาย หกร้อยเปอร์เซ็นต์ เองเหรอแต่มันจะได้ตรงนี้โยริจิยัง หนึ่งพันสี่ร้อย เลยนะเอออ่าต่อไปนะครับผม Fast Step นะครับโซอะไรเนี่ยโซดิโดเมื่อการโจมตีศัตรูกำลังจะโดนตัวนะครับสามารถใช้ First Step ได้อ๋อหมายถึงว่าเราจะโดนแล้วเราสามารถกดแล้วแบบตัวเราหายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเหมือนอิจิโกะตอนที่มันสู้กับไอเนี่ยกิมจออ่ะอิจิโกะมันฟันว่าวฟันว่าวบ่อยมากอะการกระตุ้น Extreme สำสำเร็จจะทำให้ศัตรูเข้าสู่สถานะ Turn Time Stop เป็นเวลา หนึ่งจุดห้า วินะครับกิมจอจะได้รับความเร็วโจมตีโหใส่กิมจอนี่แม่งแบบต่อยยิกแน่เลยว่ะความเร็วโจมตีโอ้โหหลาย buff มากอาจจะแบบออร่าออร่าเหมือนเหมือนโจทาโร่ก็ได้แล้วต่อยยิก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 อะไรอย่างเงี้ยนะครับเวลาสี่วินาทีเอฟเฟกต์นี้มี cooldown สิบห้าวินาทีเท่านั้นนะครับ passive หลัก Lightning Flash นะครับกดปุ่มค้างโอ้โหเหมือนโยโรอิจิเลยไอ้ปุ่มค้างค้างอะโยโรอิจิมันหัวหม่งใช่ไหมกดค้างปุ่มโจมตีจะใช้สปิริตสปิริตเพอร์เซนห้าสิบหน่วยขออภัยนะบางทีบางทีอาจจะอ่านผิดนิดนึงตัวมันเล็กมากเลยทำให้กิมจอเข้าสู่สถานะ Panner Dance นะครับเมื่อปล่อยปุ่มจะใช้และติดเอฟเฟกต์นะครับใส่ศัตรูเป็นเวลาแปดวิอ๋อถ้าเกิดศัตรูติดวอตใช่ไหมจะสะสมค่าเมื่อค่าอันนี้เราถึงร้อยกิมจอจะสร้างความเสียหายผิดปกติโอ้โหอีกแล้วสายผิดปกติอีกแล้วครับกิมจอเป็นสายหมัดผิดปกติคนแรกนะเนี่ยอือฮึอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วน passive skill เสริมนะครับทุกครั้งที่ปล่อยฮิตที่หกนะครับของการโจมตีปกติความเสียหายที่กิมจอจะทำต่อเป้าหมายเพิ่มขึ้น เจ็ดจุดห้า เป็นเวลา สิบแปด เอ้ย สิบห้า วินาที passive ที่สองนะครับ Steel Footwork ความเสียหายการต่อสู้เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากปล่อย skill คือเราอ่านเงี้ยเรายังไม่รู้หรอกว่าเก่งหรือเปล่ามันต้องลองเล่นจริงไงใช่ป่ะ passive skill ที่สามนะครับ Wind Speed Lightning Swift ประสิทธิภาพในการสะสมนะครับเพิ่มขึ้น สามสิบเจ็ดจุดห้า ปลดขั้นตัวละครของกิมจออ่าเอ่อ ซี หนึ่ง นะครับทุกครั้งที่กิมจอกระตุ้น Extreme จะได้รับ Perdition Energy หนึ่งหน่วยทันทีถ้าเกิด ซี สอง ความเสียหายจากเลนเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเสียหายเมื่อติด critical จะเพิ่มสาย critical จ๋าๆเลยครับแล้วก็เออเน้นไอ้นี่โบนัสผิดปกติด้วยมันมีโบนัสผิดมันมีโบนัสผิดปกติด้วยนะแต่ว่ามันไม่ได้เยอะเหมือนงินอะงินมันแทบทุกท่าเลยอืม ซี สี่ นะครับหลังจากใช้ skill ต่อสู้ไปนะครับจะได้รับความโบนัสความเสียหายไประยะประชิดอุ้ยอันนี้ของใหม่หรือเปล่าวะโบนัสความเสียหาย ระยะประชิดเดี๋ยวต้องมีระยะไกลแน่เลย อันนี้ของใหม่ของใหม่ อ่ะสู้นะครับ ขั้นที่หก ซี หก เมื่อการต่อสู้กิมจอเข้าสู่สนามนะครับ การโจมตีสามารถติดเลนได้แม้แต่ศัตรูจะไม่มีวอร์ดอ๋อ ก็คือทำให้ติด debuff อ่ะโอ้โห เวลาติดทีอัตราที่คอนเพิ่ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายตอน ซี หก นี่คือโคตรเก่งเลยเนาะ อ่ะ ก็มีแปลคร่าวๆให้ฟังแล้วกัน ก็สรุปก็คือเป็นตัวเป็นตัวละครที่เหมือนต้องติด debuff ทำให้ติดวอร์ด คุณหมีสอนวิธีซิปเพื่อนหน่อยครับ ไม่เข้าใจบางคนซิปได้ อ๋อหมายถึงซิปในดากอนใช่ไหมครับ เดี๋ยวได้ได้ได้ ของหมีก็ซิปไปบอกเขาปกติเลยครับ อ๋อหมายถึงว่าจะไปตี arena เอาที่หนึ่งใช่ไหมซิปไปบอกเขาเลยพี่ครับถอดของเลยผมขอตีพี่เอาฉายาหน่อย คนไทยใจดีอยู่แล้ว แต่จะมีปัญหาอย่างหนึ่งถ้าเป็นสุลต่านอินโดคงคุยไม่รู้เรื่อง อินโดก็บอกอร่อยอร่อยเรียบร้อยเลยมึงจะตีกูเหรออะไรแบบนี้นะครับ <laughs> ฮ่าๆนะ ก็สรุปตัวกิมจอนะครับ ก็มีในส่วนการติด debuff ฝั่งตรงข้าม แล้วเราก็จะได้ buff มา แล้วก็ตัวของเขามีเพิ่มอัตรา critical เยอะมาก แล้วก็มีในส่วนความเร็วโจมตี แล้วก็มี buff โจมตีระยะประชิด อันนี้เป็นตัวแรกที่มีนะ ไม่รู้ว่าจะแรงขนาดไหนต้องไปลองดูนะครับ อย่างที่บอกเราอ่าน skill ได้คร่าวๆ แต่ว่ามาเล่นจริงอ่ะ บางทีมีมีเจอมาเยอะแล้วไอ้ตัว skill เวอร์ๆอ่ะ พอเล่นจริงอ่ะไม่เก่ง แต่ต้องไปเล่นจริงนะครับ แต่ว่าเท่าที่รู้ว่าถ้าเป็นสายหมัดเนี่ย แล้วก็มีการโจมตีที่เพิ่ม speed เนี่ยส่วนใหญ่ต้องเร็วอ่ะ เพื่อนๆลองดูโยริจิยังเร็วเลยใช่ไหมกิมจอก็ต้องเร็วอยู่แล้วนะครับ มันไม่น่าจะช้าสายหมัดอ่ะ ดูตอนมาสู้กับอิจิโกะก็ได้โหต่อยอิจิโกะไปไม่ถูกเลยหน้ากากสั่นเลยอิจิโกะบอก อ่ะจบเรียบร้อยนะครับสำหรับข้อมูล skill กิมจออ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเอารูปให้ดูนะกิมจอจะมีการ์ดนะครับผมแล้วเขาบอกบอกว่ากิมจอจะมีสองร่างเลยก็คือเราสามารถกดแปลงร่างได้ อันนี้อันนี้คือฟังที่ข้อมูลมาแต่ไม่รู้ว่ายังไงนะเอ่อร่างที่เป็นจากัวเนี่ยที่ตรงกลางเป็นรูเนี่ยอันนี้คือร่างปลดปล่อยพลังดาบวิญญาณ แต่ว่าหมีชอบร่างแรกมากกว่านะ <laughs> ร่างแรกที่มันสะพายดาบมันกวนตีนดี ประมาณนี้แหละครับอ่ะจบไปในส่วนข้อมูลกิมจอแล้วกันนะครับอ่ะต่อไปเออเดี๋ยวเดี๋ยวมีรูปด้วยอ่ะกิมจอเป็นสายอะไรยืนยันอันนี้ข้อมูล leak ล่าสุดเลยก็คือเป็นสายหมัดแน่นอนนะถ้าเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรก็ต้องเป็นสายหมัดแล้วก็ที่อ่านก็มันก็ควรจะต้องเป็นสายหมัดนะครับเป็นสายหมัดสายโจมตีถ้าเป็นสายโจมตีนั่นหมายความว่ามาแทนโยโรอิจินะใครที่ปั้นโยโรอิไปแล้วก็แบบหมีเป็นต้นก็ซวยไปแต่ไม่
今日は何をお求めで？
わしも衰えたもんじゃな。
เป็นไรครับใครที่ปั้นไปแล้วก็จบหอหมัดสิบห้าก็ถือว่าทำมาดีแล้วเพราะนั้นเอ่อตัวของเอาง่ายๆตอนนี้ถ้ามีโยโรอิจิไม่ต้องไปปั้นแล้วรอปั้นกิมจอไปเลยครับยังไงก็เก่งกว่าอยู่แล้วแหละถ้าเกิดให้เปรียบก็อารมณ์งินกับพี่โรนซ่าอารมณ์เดียวกันนะอย่างนั้นนะตัวเก่าก็ตัวใหม่ limited มันก็ต้องเก่งกว่าอยู่แล้วนะครับอีกสามตัวเดี๋ยวรอลุ้นแต่ว่าถ้าเกิดสมมติตัวนี้เป็นกิมจอเลยใช่ปะต่อไปมันจะน่าจะวนกลับไปสายฟาดฟันใช่ไหมคิดว่าถ้าไม่เป็นเอ่อซาราคิเคนเบจิก็คงโอคิโอล่าไม่ก็เนลเนี่ยแหละสามตัวนี้สักใครสักคนหนึ่งคิดว่าอย่างนั้นใช่ไหมตอนแรกมันเป็นสายฟันก่อนแล้วก็วิญญาณสองแล้วก็สายทะลวงหนึ่งแล้วตอนนี้ก็ต้องเป็นสายหมัดอยู่แล้วแหละแล้วค่อยวนกลับไปอะไรอย่างเงี้ยนะรู้สึกสายวิญญาณสองตัวเลยเนาะ อ่ะแล้วเกิดตอนนี้เพื่อนๆเตรียมความพร้อมทำอะไรบ้างนะครับตอนนี้ก็คือเก็บเนี่ยตอนนี้เรารู้ว่าเป็นสายหมัดแล้วใช่ไหมเอาเราทำอะไรครับของหมีตอนนี้หมีก็จะฟาร์มอย่างเดียวแล้ว นี่ เอ็ก พี นะครับใช้เยอะโคตรกว่าจะเลเวลร้อยหนึ่งต่อไปเงินไม่เคยพออ่ะต่อไปใช้ energy ให้คุ้มต่อไปนี่เลยครับหาหินตีรอเยอะๆเลยอาวุธเลเวลร้อยใช้เยอะอ่ะแล้วก็เรารู้ว่าถ้าเกิดสมมุติเอ่อกิมจอเป็นสายหมัดเราก็ฟาร์มเลยครับคอร์สอสุดะตรงนี้ว่าอะไรครับตำราใช้ skill เยอะมากเนี่ยสี่อันนี้เอาแน่นๆเลยอีกตั้งเก้าวันเพื่อนๆฟาร์มทิ้งสบายของมากิมจอมาก็ร้องจากเลยเลเวลเก้าเป็นเลเวลร้อยเลยนะครับประมาณนี้อ่ะต่อไปฟาร์มอะไรต่อแน่นอนครับเป็นในส่วนสายหมัดเลยนี่ skill เอ้ยไม่ใช่ปลด อ่าปลดระดับเลเวลของตัวละครนะครับ อันนี้ปลดระดับอาวุธอ่า แต่เราต้องเลือกให้ถูกด้วยนะมันจะเป็นแต่ละสายของกิมจอสายหมัดนะครับ ประมาณนี้ การ์ดการ์ดกิมจอ การ์ดกิมจอ <laughs> มันจะไม่หลุดออกมามันมีแต่การ์ดประจำตัวอันนี้การ์ดประจำตัวในรูปอะครับแต่มันจะไม่มีบอกว่ามีประจำตัวของ อ่าของกิมจอหรือเปล่านะหมายถึงหมายถึงตาประทับเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้อ่ะตอนนี้ยังไม่มีครับแต่คิดว่าตัวใหม่ปกติมันก็ต้องมีของมันอย่างยินก็ยังมีของตัวเองเลยใช่ไหม ก็เอาเป็นว่าตอนนี้ไม่ต้องไปฟาร์มครับถ้าเกิดไปมีของใหม่ก็ไปใส่แต่ถ้าเกิดไม่มีจริงก็เอาเอาการ์ดต่อยของโยริจิไปใส่ก่อนก็ได้ถ้าเกิดเขายังไม่ทำมานะประมาณนี้นะครับ อ่ะจบไปในส่วนการฟาร์มอะไรนะอันนี้หมีก็จะฟาร์ม เอ็ก พี อะไรรอไว้เลยครับพอกิมจอมาเสร็จก็ นั่นแหละ ก็ลุยเลยเดี๋ยวมี test ให้เลยวันแรกอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้รู้ไงว่าเฮ้ยมันเก่งมันควรคู่ควรหรือเปล่าแต่อย่างยินนะเปิดได้เลยเล่นตอนนี้ยินก็เป็นตัว damage ตัวหลักของหมีแทนตัวอื่นไปแล้วเรียบร้อยนะเพราะว่าหมีเล่นแล้วหมีชอบสไตล์นี้มาก อ่ะจบเรียบร้อยครับต่อไปเป็นการหาเพชร การรวมการหาเพชรกับตั๋วแปดสิบเพื่อจะไปเปิดกิมจอนะครับผมต้องทำยังไงบ้างแน่นอนครับทำทุกกิจกรรมให้หมดเลยนี่มีอะไรขึ้นมาทำให้หมดอันนี้ถ่ายรูปหมีทำไปแล้วลองไปดูได้ถ้าเกิดเพื่อนๆแบบไม่อยากมานั่งแก้เองเพราะว่าปวดกระบาลนะนะอ่ะต่อไปกิจกรรมทุกอย่างที่มีอยู่ตอนนี้เล่นให้หมดเลยครับได้คะแนนเท่าไหร่ไม่ไม่ได้คะแนนเท่าไหร่ไม่เป็นไรขอให้เล่นให้ผ่านแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว อ่ะต่อไปแอบซุ่มตรงนี้เคยบอกแล้ว อันนี้ก็ไม่มีอะไรเข้าไปเล่นได้เงินครับก็เล่นไปมันขึ้นอะไรก็ทำไป อันนี้เก็บแต้มให้หมดครับให้มันเนี่ยเนี่ยขึ้นเงื่อนไขทั้งสามอันนี้ได้เพชรเยอะ เนี่ยทำให้หมดเลยครับทุกอย่างที่มีอยู่ อันนี้ถ้ามันเป็นเพชรตัวแรกตัวอื่นจะไม่ได้ช่างมันอ่ะกิจกรรมนะครับมอบพลังกายให้เพื่อนสิบครั้งใช้พลังบทวิญญาณทำทุกอย่างที่มีอยู่บ้างก็จะได้เพชรนะครับเก็บเพชรรอไว้เลยตอนเนี้ย เสร็จแล้วทำอะไรดอสำหรับผู้เล่นใหม่ก็ บางคนบอกเคนปจิเข้าแต่จัดตามคุณหมีจัดจะดีกว่าเยอะมาก อะไรครับบางคนบอกเคนปจิเข้าแต่จัดตามคุณหมีจัดดีกว่าเยอะมากสายต่อยอ๋อแล้วแต่เพื่อนๆอ่ะแล้วแต่เพื่อนๆเชื่อกันไม่ว่ากันอยู่แล้ว อ่ะต่อไปหาเพชรยังไงต่อครับผ่านด่านให้หมดอ่าเสร็จแล้วเลื่อนลงมาเจออะไรครับนี่บทที่เก้าการต่อสู้สุดโหดทำทุกอย่างที่มีอยู่เลยครับ แต่ว่าตอนนี้หมีไถ่ไปหมดแล้วก็เลยไม่รู้ทำอะไร มีบางคนบอกหมีจะเลิกยังนะหมีคือหมีก็ยังทำไปเรื่อยๆอ่ะตัว เอ่อตัวละครที่หมีชอบมาแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ว่าอย่างที่บอกคือหมีบอกไปแล้วว่าเกมมันควรต้องสองอาทิตย์ถ้าสามอาทิตย์มันจะเป็นอย่างเงี้ยแหละเออมันจะเริ่มเบื่อแล้วมันจะไม่ค่อยอยากจะเข้าแต่หมียังต้องทำคอนเทนต์ไง อ่ะต่อไปก็คือการเล่นผ่านด่านที่เรายังไม่ผ่านครับผ่านให้หมดเลยเราก็จะได้เพชรครั้งแรกอะนะการปลดปล่อยทุกอย่างทำให้หมดเลยครับได้เพชรทุกอย่างอันนี้อย่าลืมทำนะได้เยอะเนี่ย อาทิตย์นี้หมียังไม่ได้เล่นเลย ทำให้หมดแล้วอะไรได้หยกได้เพชรกดมันให้หมดโหมดด่วนก็ได้เหมือนกันแต่ว่าโหมดด่วนเอาแค่สิบเจ็ดพอนะได้ฉายากับเพชรนิดนึงนะครับโหมดธรรมดาเข้าไปเล่นด้วยมีอะไรขึ้นมาทำให้หมดทุกอย่างเลยครับ เพชรฟรีเพชรฟรีใครว่างใครทำไปก่อนนะเรียนบทเรียนทดสอบแต่ว่าหมีไม่ว่างครับ พรุ่งนี้ไปทำไอ้นี่งานเกมไอ้นั่นดากอนอะไรนะ เอ่อเกมมันชื่อดากอนอะไรนะหมีลืมแล้วบอกแล้วหลายเกมจริงๆ Traveler เอออันอันนี้ไปดันงานให้เขาอยู่ แต่ว่าถ้าเกิดบีดมีอะไรอัปเดตหมีก็กลับมาทำเรื่อยๆอยู่แล้วถ้ายังมีคนดูหมีอยู่อ่ะหมีก็ทำนะครับประมาณเนี้ย อ่าถ้าเกิดเพื่อนๆตอนนี้เพชรอาจจะยังไม่พอใช่ไหมเพราะว่าบางคนก็ทำจบหมดแล้วใช่ไหม ถ้าทำจบหมดแล้วตอนนี้เพชรก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ สองพัน ถึงสองแต่ว่าจริงๆถ้าเกิดหมีไม่ได้เปิดเงิน ซี สอง ป่านนี้หมีน่าจะเหลือๆเลยมั้ง ห้าหกพัน เลยหมีก็เปิดอ่ะวันละ สองสาม โลอ่ะกดไปสามทีมันไม่ออกหมีก็ไปอีกวันนึงก็ไปกดได้เลย ซี สอง หมีพอใจแล้ว ทำอะไรต่อกดซ้ายบนครับถ่ายรูปทุกอย่างที่มีอยู่ตรงนี้ถ้าเกิดผู้เล่นใหม่จะได้เพชรอีกเยอะเลยเนี่ยเนี่ยนะสามร้อยหกสิบ ห้าร้อยเพชรไม่มีนะครับพี่หมีหาจากไหนวันที่ยี่สิบสามมีกิจครับผมสปอยให้เลยมีกิจใหม่ประมาณสามกิจพวกนี้ได้เพชรอีกเยอะเพชรหนึ่งประมาณห้าร้อยกับพันหนึ่งกับห้าร้อยถ้าพูดผิดขออภัยแต่เขาคิดว่าประมาณนี้เพื่อนๆก็จะสามารถสะสมได้แต่ว่าเพื่อนๆอย่าลืมนะกินจอเข้าอีกเก้าวันเนี่ยมันก็มีกิจกรรมของกินจอใช่ไหมเพื่อนๆก็ฟาร์มไถยังไงได้ตัวหนึ่งแน่นอนอยู่แล้วครับ อ่าแล้วเดี๋ยวเราไปเจอวันอีกเอ่อเก้าวันนะแต่ว่าช่วงนี้ถ้ามีคอนเทนต์อะไรก็จะช่วยแต่วันยี่สิบสามอ่ะยี่สิบสามเดี๋ยวหมีก็มาทำไกด์ช่วยผู้เล่นนะครับ โอเคไม่มีอะไรแล้วก็ขอให้คนเล่นเกม Bleach Soul Resonance จะมีความสุขนะครับแล้วใครแล้วเพื่อนๆคิดว่าตัวละครอีกเก้าวันนี้จะเป็นกิมจอชัวร์ไหมหรือว่าจะโดนแบบไอเซนอีกหรือเปล่าโดนหลอกหรือเปล่าดีไม่ได้อาจจะเป็นซาราคิเคมบาจิมาแทนหรือว่านี่ฮาเลยนะป๋าเคนบอกรอมานานแล้วครับอะไรอย่างงี้อ่ะแล้วเจอกันนะครับ